สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านค่ะสวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะแล้วก็ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่บูธกิจกรรมนะคะจากทางทิพรสของเราค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดหนองใหญ่จังหวัดขอนแก่นนี่นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเรามีในส่วนของผ้ากันเปื้อนค่ะและก็ผงปรุงรสจากทางทิพรสค่ะนำมามอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะท่านใดสนใจสามารถมารับกันได้เลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมีพาเดินด้านในกันด้วยนะคะท่านใดสนใจอยากจะได้ผ้ากันเปื้อนอยากจะได้ผงปรุงรสนะคะจากทางทิพรสของเราสามารถเรียกได้เลยนะคะสามารถเรียกทีมงานกันได้เลยนะคะอ่ะไปเลยค่ะสวัสดีค่ะรับก่อนได้เลยนะคะแจกฟรีค่ะรับในส่วนของผงปรุงรสก่อนได้เลยท่านใดสนใจอยากจะลิ้มลองเอาไปทำนะคะวันนี้เรามีมาแจกฟรีกันด้วยนะคะฝากกันด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ค่ะจากทางทิพรสของเรานั่นเองนะคะเป็นผงปรุงรสจากทางทิพรสค่ะนะคะแล้วก็รวมไปถึงกับน้ำส้มสายชูกลั่นด้วยนะคะฝากกันด้วยนะกับผลิตภัณฑ์ของทิพรสนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็วันนี้มีมาแจกกันนะคะใครอยากจะได้สามารถเดินมารับได้เลยนะคะกับทีมงานจากทางทิพรสค่ะนะคะใส่เสื้อสีฟ้าแบบนี้รับได้ทุกคนเลยนะจ๊ะใส่เสื้อสีฟ้ารับได้ทุกคนเลยแจกฟรีคนละหนึ่งซองเอาละค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสุดท้ายในการประชาสัมพันธ์ค่ะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านขอบคุณแม่ค้าทุกๆท่านนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะขอฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์จากทางทิพรสของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นผงปรุงรสหรือน้ำส้มสายชูกันรวมไปถึงกับน้ำปลาทิพรสนะคะที่ของคู่ใจทุกคนมาอย่างยาวนานนะคะไว้โอกาสหน้าพวกเราทีมงานทิพรสนะคะจะมานะคะมอบในส่วนของโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้พี่ๆกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ทิพรส